สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะ วันนี้เปิ้ลมากับขนมปังสไตล์ฝรั่งเศสนะคะ เป็น brioche bressane นะคะ นุ่มมากๆค่ะ หอมกลิ่นเนยย่างนะคะ แล้วก็มีน้ำตาลด้านบนนะคะ หวานๆความนุ่มฟูเบานะคะ เดี๋ยวจะฉีกให้ดูนี่ นะคะ ฟูเบาแล้วก็นุ่มมากๆค่ะ วิธีทำไม่ยากเลยนะคะ แต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะจะใส่ไข่ไก่นะคะ ลงในอ่างผสม ไข่ไก่ที่จะใช้นะคะ ใช้ไข่ทั้งฟอง1ฟอง แล้วก็ไข่เฉพาะไข่แดงนะคะ1ฟองค่ะ จากนั้นนะคะเกลือค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ นมค่ะ คนผสมรวมกันนะคะ ให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายดี เมื่อน้ำตาลทรายและเกลือละลายดีแล้วนะคะ ใส่ยีสต์ค่ะ คนให้ยีสต์กระจายตัวค่ะ จากนั้นนะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ คนหรือนวดจนหมดผงแป้งนะคะ สามารถนวดแป้งด้วยมือได้นะคะ แป้งจะแฉะแต่ไม่ติดมือนะคะ เพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเนยเยอะนะคะ พอแป้งเริ่มเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะนวดด้วยมือ สูตรนี้นะคะค่อนข้างเล็กนะคะ ถ้าใครใช้เครื่องนวดแป้งนะคะ อาจจะต้องทำ2สูตรนะคะ แป้งแฉะติดมือเล็กน้อยนะคะ แต่ไม่เยอะนะ จากนั้นนะคะใช้เนยค่ะ เนยเย็นๆนะคะ นะแบบนี้ หลังจากใส่เนยลงไปแล้วนะคะ แป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะ นวดไปก่อนนะคะ ให้เนยซึมเข้าไปในแป้งนะคะ ยังไม่ต้องใส่แป้งเพิ่มแต่อย่างใดนะคะ สูตรนี้นะคะ นวดมืออยู่ที่ประมาณ 20 นาทีถึง 25 นาที ทั้งนี้แล้วแต่แรงด้วยนะคะ ถ้าแรงดีก็อาจจะสัก 20 นาที ถ้าแรงน้อยๆก็ 25 นาทีขึ้นไปนะคะ เปิ้ลใช้วิธีนวดสลับฟาดนะคะ เมื่อเนยซึมเข้าไปในแป้งแล้วเนี่ย เปิ้ลก็จะเริ่มฟาดแป้งนะคะ ส่วนใครที่นวดเครื่องเนี่ยก็นวดจนขึ้นฟิล์มได้เลยนะคะ เปิ้ลนวดไปนะคะดึงพับดึงพับนะคะเพราะว่าสูตรเขาเล็กๆนะ กลิ้งไปทั่วๆอ่างแบบนี้นะคะนะตอนนี้แป้งก็เนียนดีแล้วนะคะหรือใครจะยกฟาดแบบนี้ก็ได้นะคะ นะ แต่ฟาดก็จะเสียงดังหน่อยสูตรเล็กๆนะคะนวดมือง่ายๆเลยนะคะแป้งเนียนดีแล้วแป้งไม่ติดมือนะคะเพราะว่าสูตรนี้เนี่ยเนยเยอะ นะคะนวดก็ฟิล์มประมาณ นี้นะคะไม่ได้ฟิล์มอะไรเยอะมากมายนะคะได้แล้วเดี๋ยวเรา พักแป้งค่ะเปิ้ลใส่น้ำมันลงในอ่างผสมนะคะนิดเดียว นะคะทาให้ทั่วค่ะแล้วก็ทาบนโดนะคะกันโดแห้งค่ะจากนั้นเดี๋ยวเราจะปิดฝาพักแป้งนะคะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงนะคะบ้านไหนอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะถ้าบ้านไหนอากาศเย็นนะคะจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะปิดฝานะคะแล้วก็พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเราเอาออกมาขึ้นรูปกันนะคะ มันจะแบ่งเป็น6ก้อนนะคะก้อนละ50กรัม ทั้งหมด6ก้อนนะคะจากนั้นนะคะครึ่งกลมค่ะ ไล่ลมแล้วครึ่งกลมนะคะ วางเอาไว้ค่ะ เมื่อคลึงกลมเสร็จแล้วนะคะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้นะคะสักประมาณ10นาทีนะคะเพื่อให้กลูเตนคลายตัวค่ะพักแป้งค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามารีดขึ้นรูปกันเลยนะคะหยิบมาก้อนแรกนะคะ ขนมปังบริยอชตัวนี้นะคะขึ้นรูปง่ายมากๆค่ะรีดเป็นวงกลมค่ะธรรมดาเลย นะคะ ประมาณ1คืบหน้า12ถึง15เซน เป็นกลมๆธรรมดาเท่านี้นะคะจากนั้นนะคะหยิบไปวางบนถาดอบได้เลยค่ะ เมื่อรีดเสร็จหมดแล้วนะคะก็จะได้แบบนี้นะคะจากนั้นนะคะคลุมผ้านะคะพักเอาไว้ประมาณ 10-15 นาทีค่ะเมื่อพักครบเวลาแล้วนะคะเดี๋ยวเรามา ทำหลุมแล้วก็ใส่เนยกันนะคะใช้นิ้วนะคะเจาะ รู แบบนี้นะคะ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วนะคะเราใช้เนยนะคะก้อนเล็กๆแบบนี้นะคะ นี่เนยก้อนเล็กๆประมาณนี้ประมาณ 1-2 กรัมนะคะใส่ลงไปในรูเลยค่ะที่เราเจาะเอาไว้ ใช้เนยเย็นนะคะ เมื่อเราใส่เนยทั้งหมดแล้วนะคะ6ชิ้นนะคะจากนั้นนะคะรอบนี้นะคะพักแป้งนะคะอาจจะนานหน่อยนะคะเพราะว่าสูตรนี้นะคะเนยเยอะนะคะแป้งจะขึ้นช้านะคะถ้าอากาศร้อนนะคะประมาณ40นาทีถ้าอากาศเย็นนะคะจะใช้เวลาประมาณ 60-90 นาทีได้ค่ะดูให้แป้งขึ้นประมาณเท่าตัวนะคะพักแป้งค่ะตอนนี้นะคะพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะปกติเนยเนี่ยควรจะต้องไม่ละลายนะคะแต่เนื่องจากวันนี้ ครัวที่บ้านนะคะอบขนมเยอะมากๆค่ะนะคะวันนี้อบขนมปังเยอะมากครัวร้อนนะคะเนยเลยละลายแต่ไม่เป็นไรนะคะตอนนี้เปิ้ลวอร์มเตาอบไว้เรียบร้อยแล้วนะคะขนมปังพร้อมอบแล้วนะคะก่อนอบเราจะโรยน้ำตาลนะคะบางๆด้านบนค่ะตาลที่โรยนี่ก็แล้วแต่ชอบนะคะชอบหวานมากก็โรยเยอะได้นะคะอยู่ที่ประมาณ 5-10 กรัมต่อขนมปัง1ชิ้นนะคะ เมื่อโรยน้ำตาลเสร็จแล้วนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะสวยงามนะขนมก็จะน่าจะเป็นรูๆแบบนี้นะคะ brioche bressane นะคะเดี๋ยวเราพักให้ขนมอุ่นๆหรือเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะแล้วเดี๋ยวเรามาดูเนื้อขนมกันค่ะ ทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะง่ายแล้วก็สวยงามน่าทานมากๆค่ะ ยังไงวันนี้เปิ้ลก็ลากันไปก่อนนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะพบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ นี่หอมนุ่มฟูเบามากๆนะเนยน้ำตาลอร่อยมากๆค่ะ